สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ G-Things รายการที่จะอัปเดตทุกข่าวสารรีวิวทุกอย่างในวงการเกม รวมไปถึง gadget เพียงแค่ปลายนิ้วของคุณเท่านั้นค่ะ ช่วงนี้มีเพื่อนๆ คนไหนเป็นเหมือนยูกิบ้างคะที่เบื่อเกมนะคะ แนวแอคชั่นบู๊ล้างผลาญยิงกัน โอ้โหฆ่ากัน โอ้ยต้องบอกว่าตอนนี้ยูกิเบื่อมากๆเลยไหนยกมือหน่อย เห็นเยอะแยะกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาเปลี่ยนแนวการเล่นเกมบ้างดีกว่า จากแนวแอคชั่นบู๊ล้างผลาญยิงกันมาเป็นแนว puzzle นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเกมแก้ปริศนา ซึ่งในวันนี้นะคะมีเกมแนว puzzle น่ารักน่ารักมาฝากกันกับ Portal 2 เพราะว่าเป็นเกมที่มาจากค่ายวาว แต่ว่า Portal 2 กลับแหกกฎไปสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรามีอาวุธแค่ 2 อย่างเท่านั้นคือ 1. ปืนเปิดประตูมิติ และ 2. สมองของเรานั่นเองค่ะ ที่เอาไว้ใช้แก้ไขปริศนาที่เราจะเจอระหว่างทางนั่นเอง ยิ่งถ้าใครชอบแนวลับสมองแล้วก็ Portal 2 นี่แหละ ตอบโจทย์คุณแบบสุดๆไปเลย สบายใจกันได้เลยนะคะ เพราะว่าในเกมนี้ค่ะ ไม่มีความรุนแรงแน่นอนนะ เด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่มีภาพเลือดให้เด็กๆเห็น ไม่มีความรุนแรงให้ผู้ใหญ่ต้องมานั่งคอมเมนต์กับการเล่นเกมของเราแน่นอนค่ะ ระบบการเล่นแบบ multiplayer จะท้าทายจินตนาการของเพื่อนๆยิ่งกว่าเดิม แถมยังสนุกมากขึ้นอีกด้วย แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าเกมเมอร์คนไหนที่ไม่ชอบใช้สมองเยอะๆ ก็อาจจะค่อยๆเล่นเนื้อเรื่อง ให้คุ้นเคยกันไปคนเดียวก่อนนะจ๊ะ แล้วจึงค่อยกลับมาเล่นกับเพื่อนๆจะดีกว่าค่ะ
Test chamber completed. Continue test.
สำหรับเกมเมอร์นะคะที่เริ่มเบื่อเกมแนวเก่าๆที่เป็นเกมยิงนะจ๊ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอยากจะมีเกมสร้างสรรค์สักเกมหนึ่งนะ ที่เป็นแนวยิงเหมือนกันเนี่ย ต้องแนะนำ Portal 2 กันเลยทีเดียว รับรองว่าจะเป็นเกมที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกแล้วก็ถูกใจได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ ตัวอย่างเกมในวันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างเกมจากค่าย EA ถ้าพูดถึงค่าย EA เนี่ยนึกถึงเกมอะไรกันขึ้นมาบ้าง ถ้ายูกิแล้วก็ต้องเป็นเกม The Sims แน่นอนค่ะ ซึ่ง trailer ในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่ายั่วกิเลสยูกิและเพื่อนๆทางบ้านแน่นอนกับ The Sims ภาค 4 นั่นเอง Trailer ของซิมภาค 4 เป็น trailer ที่น่าจะทำให้แฟนคลับเกมนี้นะคะ ถึงกับอ้าปากค้างกันแน่ๆ ไหนจะสร้างตัวละครได้ง่ายและใส่รายละเอียดได้มากกว่าเดิม ทั้งยังปรับให้ shape บะกันโอ้โห สุดยอดไปเลย หรือว่าจะหุ่นดีก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ในภาคนี้เราจะปรับแต่งรายละเอียดของซิมได้เยอะมากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องประดับ จนกระทั่งเรื่องของเสียงวิธีการเดินก็ได้ เรียกได้ว่าปรับกันตั้งแต่หัวจรดเท้ากันไปเลยค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ ต้องสนุกมากกว่าเดิมแน่นอน ด้านการสร้างบ้านค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ใหญ่ของเกมนี้กันเลย เพราะว่าภาคนี้ค่ะทาง EA นะคะ ถึงกับพูดว่ายกเครื่องระบบการสร้างในเกมใหม่หมดเลย สาวก The Sims นะคะ ก็เตรียมนะคะ หวังกับระบบการสร้างบ้านแบบใหม่ที่น่าจะสร้างได้ง่ายขึ้น และสนุกกว่าภาคที่แล้วมาแน่นอนค่ะ อยากบอกว่านะคะในครั้งนี้กลับมากับภาค 4 นี้นะคะ ต้องบอกว่ามีการยกเครื่องระบบภายในเกมกันยกใหญ่เลยสำหรับคนที่สนใจนะคะคร่าวๆสักนิดหนึ่งให้เป็นน้ำจิ้มจ้ะช่วงเดือนกันยานี้นะคะ วันที่ 2 กันยา 2014 นี้ค่ะ เขาบอกว่าจะวางตลาดขายกันแล้ว เก็บตังค์กันอีกสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปฟาดมาเล่นกันค่ะ